เมื่อช่วงหนึ่งปีก่อน ผมเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการเข้ากรมของ BTS ซึ่งในตอนนั้นผมก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่า จากความสำเร็จและชื่อเสียงมากมายที่เขาสร้างให้กับประเทศเกาหลีใต้นั้น มันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศมากกว่า ที่พวกเขาจะทำกิจกรรมกันต่อไป แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการว่าจิน พี่คนโตของวงได้ตัดสินใจเข้ากรมรับใช้ชาติทำหน้าที่ของชายเกาหลีคนหนึ่งแบบไม่ใช้สิทธิพิเศษใดๆ ซึ่งมันก็เป็นการตัดจบข้อครหาทั้งหมดไปในทันที แต่การที่ BTS จะไม่ได้ทำกิจกรรมด้วยกันเป็นเวลาอย่างน้อยถึง 2 ปีเต็ม มันก็ทำให้น่าสนใจอยู่ไม่น้อยว่าอนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยสิ่งที่ Big Hit ได้จัดการกับ BTS ในปีแรกที่พวกเขาไม่ได้ทำกิจกรรมด้วยกันแบบครบ 7 คนนั้น ก็ออกมาอย่างน่าพอใจมาก จนผมถึงก็อยากทำวิดีโอออกมาอวยความยอดเยี่ยมในตรงนี้กันเลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะไปที่เนื้อหานั้น รู้หรือไม่ครับว่าช่อง Thumbster ใกล้จะดำเนินสู่ 50,000 sub เข้าไปทุกทีแล้ว ซึ่งมันคงจะดีมากๆเลยถ้าผมสามารถบรรลุเป้าหมายได้ในปีนี้ และก็มีจำนวนผู้รับชมช่องนี้กว่า 67% ที่ยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe เพราะฉะนั้นผมจะขอรบกวนทุกคนสละเวลาสักนิดเพื่อกดปุ่ม Subscribe เพื่อให้กำลังใจ และกดไปที่กระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องพูดเลยว่าจากวันวานของ BTS กับค่าย Big Hit ที่มีพนักงานเพียงไม่กี่ชีวิต ปัจจุบันก็ได้กลายมาเป็น HYBE Corporation ค่ายเพลงที่ใหญ่ที่สุดในวงการ K-POP ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนอกจาก BTS พวกเขาก็ยังมีอีกหนึ่งตัวท็อปของวงการอย่าง Seventeen รวมไปถึงวงแถวหน้าของวงการอย่าง Tomorrow by Together และ ENHYPEN ส่วนในฝั่ง Girl Group ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของ Big Hit มานานแสนนาน ก็มีวงใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างมากมายภายในเวลาไม่กี่ปี ทั้ง fromis_9 ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเครือของ Pledis การเดบิวต์ของ LE SSERAFIM ที่สร้างความฮือฮาในทุกคอนเซปต์ และ New Jeans ที่กลายมาเป็นวงที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบัน แถมยังมีวงใหม่ๆมากมายที่เริ่มมีผลงานหรือกำลังจะตามมาในเร็วๆนี้ ซึ่งก็พูดได้ว่า HYBE คงจะสามารถไปต่อได้อย่างสบายๆ แต่อย่างไรก็ตาม BTS ก็คือวงที่มีมูลค่าในวงการ K-POP มากที่สุด มันจึงสำคัญอย่างมากที่ค่ายจะต้องคงกระแสของพวกเขาไว้ให้ได้นั่นเอง โดยตลอดที่ผ่านมา BTS ก็มักจะทำกิจกรรมแบบครบ 7 คนอยู่เสมอ มันก็คงจะแปลกไม่น้อย ถ้าพวกเขาจะปล่อยผลงานใหม่แบบขาดใครคนใดคนหนึ่งไป อีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจะดีที่สุดนั้น ก็คือการโฟกัสงานกิจกรรมโซโล่ของสมาชิกแต่ละคนนั่นเอง โดยตลอดที่ผ่านมาแม้ว่าสมาชิกจะมีผลงานเดี่ยวเช่นการออก mixtape อยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ไม่เคยโฟกัสงานเดี่ยวมากเท่ากับงานของวงเลย การทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยวของทั้ง 7 คนจึงเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมาก ว่าพวกเขาจะสามารถยืนหยัดในฐานะของศิลปินเดี่ยวได้หรือไม่ โดยคนแรกที่เดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างเป็นทางการก็คือ J-Hope กับอัลบั้ม Jack in the Box ที่มาในสไตล์ Old School Hip Hop และได้ขึ้นแสดงครั้งแรกเป็นโชว์ปิดงานที่ Lollapalooza ที่ได้ทำให้เขากลายเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกที่ได้แสดงปิดงานบนเวทีหลักของเทศกาลดนตรีในสหรัฐ ซึ่งผลตอบรับก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่หนึ่งผลงานที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือโปรเจกต์ที่เขาทำเพลงร่วมกับอีกหนึ่งศิลปินอย่าง Crush ปล่อยผลงานที่ชื่อว่า Rush Hour ออกมา ซึ่งมันก็กลายเป็นเพลงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองตลอดปี 2022 เลยทีเดียว สำหรับคนต่อมาก็คือจิน ที่ต้องการจะมอบผลงานชิ้นนี้ให้กับแฟนๆ เป็นของขวัญก่อนที่ตัวเองจะเข้ากรม ซึ่งมันก็คือเพลงที่ชื่อว่า The Astronaut โดยเป็นผลงานที่เขาเขียนร่วมกับ Coldplay ซึ่งก่อนหน้านี้เคยร่วมงานกับ BTS ในเพลง My Universe มาแล้ว โดยจินก็ยังได้มีโอกาสขึ้นแสดงเพลงนี้เป็นครั้งแรกในทัวร์คอนเสิร์ตของวงอีกด้วย ตัวเพลงประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากติด Billboard Hot 100 เป็นเพลงป๊อปร็อกความหมายดีๆ ที่เหมาะกับการฟังเฝ้ารอการกลับมาของเขาอย่างแท้จริงครับ
멈춰본 이 찬란한 맨발 원래 내 것은 아무것
ทางฝั่ง RM นั้นหลังจากที่เขาทำ mixtape มาตลอด ก็ได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกอย่างเป็นทางการกับ Indigo กับสไตล์เพลงที่เขาชอบมากที่สุด นั่นคือ Hip Hop R&B และเช่นเดียวกับผลงานก่อนๆนี่เป็นอัลบั้มที่เขาเขียนเพลงเองทั้งหมด มาพร้อมกับศิลปินมีฝีมือหลายคนที่มา featuring แทบจะทั้งอัลบั้มโดยเขาเป็นคนคัดเลือกมาเอง และเขาก็ได้ทำในสิ่งที่สมกับเป็น RM เพราะในขณะที่คนอื่นๆ เลือกที่จะแสดงเพลงของตัวเองในเวทีใหญ่ หรือขึ้นโปรโมตตามรายการเพลงนั้น RM ก็เลือกที่จะแสดงไลฟ์ของเขาใน Rolling Hall ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ระดับตำนานของศิลปินสายฮิปฮอปตรงกับแนวทางที่มีมาตลอดของเขานั่นเอง
이 노래는 해금 yeah. 올라타봐 지금 yeah.
ทางฝั่งชูก้าหรืออากัสดีอีกหนึ่งเจ้าพ่อ mixtape และโปรดิวเซอร์ที่แต่งผลงานเทพๆให้คนอื่นมานาน เรียกได้ว่าเขาเป็นสมาชิกที่มีผลงานเดี่ยวมากที่สุด จนหลายคนอาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไม่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเป็นทางการจนกระทั่งในปีนี้ มันจึงไม่แปลกเลยที่ D-Day อัลบั้มของเขาจะได้รับกระแสตอบรับและการพูดถึงเป็นอย่างมาก แถมเขายังกลายมาเป็นสมาชิกคนแรกที่มี World Tour เดี่ยวของตนเอง ซึ่งเดิมก็ได้ประกาศไว้ว่าจะแสดงที่อเมริกา อินโด ไทย สิงคโปร์ และเกาหลีใต้ ก่อนที่จะมีการเพิ่ม leg ที่ญี่ปุ่น และต้องเพิ่มรอบการแสดงหนึ่งรอบของในแต่ละประเทศที่เขาจะไปแสดง เนื่องจากบัตรโซเอาในทุกๆที่ภายในเวลาไม่กี่นาที โดยในตอนที่ทัวร์สิ้นสุดลงนั้น ก็มีแฟนๆ มาเข้าชมกว่า 300,000 ชีวิตเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ ทางด้านจีมินก็เริ่มต้นปี 2023 ด้วยการมา featuring กับอีกหนึ่งศิลปินรุ่นพี่ระดับตำนานอย่างแทยังของ Big Bang ปล่อยเพลง Vibe ที่กลายมาเป็นเพลงไวรัลกันตั้งแต่ต้นปี และต่อด้วยอัลบั้ม Face ที่ทำให้เขากลายมาเป็นศิลปินเดี่ยวที่ชาร์ตสูงที่สุดใน Billboard 200 และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือจีมินเป็นสมาชิกที่โปรโมทงานของเขาเหมือนกับไอดอล K-POP มากที่สุด โดยนอกจากจะขึ้นแสดงรายการเพลงหลักๆของเกาหลีแล้ว เขาก็ยังมายืนรอลุ้นผลถ้วยรางวัลรายการเพลงตอนท้ายรายการอีกด้วย ซึ่งก็ทำให้อาร์มี่เกาหลีหลายคนต่างตกใจและหายคิดถึงกันไปไม่น้อยเลยทีเดียว
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
สำหรับมักเน่อย่างจองกุกนั้น ก็เริ่มด้วยการรับงานใหญ่ด้วยการออกซิงเกิล Dreamers ซึ่งเป็นเพลงประกอบบอลโลกปี 2022 ก่อนที่จะเดบิวต์เดี่ยวอย่างเป็นทางการในปี 2023 กับซิงเกิล Seven ที่ featuring กับ Latto แรปเปอร์ชาวอเมริกา มาพร้อมกับ sound อินเตอร์อย่างเต็มที่และเนื้อเพลงภาษาอังกฤษล้วน โดยมันก็ใช้เวลาไม่นานที่ Seven จะกลายมาเป็นเพลงถล่มชาร์ตประจำปีนี้ ขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งทั่วโลก และยังฮิตมากๆที่เกาหลีบ้านเกิดของตัวเอง ชนิดที่ว่าตอนนี้ยังไม่หลุด top 5 กันเลยทีเดียว จะบอกว่านี่เป็นว่าที่ตัวเต็งเพลงแห่งปีก็คงไม่ผิดนัก และเมื่อรวมกับอัลบั้มเต็มของเขาอย่าง Golden ที่กำลังจะมาในช่วงปลายปีนี้ มันก็คงไม่นานที่จะมีอีกหลายสถิติที่ถูกทำลายโดยเขาอย่างแน่นอนครับ V ได้กลายมาเป็นสมาชิกคนสุดท้ายที่ปล่อยผลงานกับอัลบั้ม Layover กับแนวทางและสไตล์ที่ชัดเจน นั่นคือ Soul R&B ผสมกับแจ๊สฟังเบาๆ สบายๆ ซึ่งตรงกันข้ามกับยอดอัลบั้ม เพราะเพียงแค่สัปดาห์แรกที่ปล่อยออกมา อัลบั้มของเขาก็ทำยอดขายไปได้ถึง 2.1 ล้านชุด กลายมาเป็นอัลบั้ม K-POP ของศิลปินเดี่ยวที่ทำยอดขายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ทันที ฟังมาขนาดนี้ก็พูดได้เลยครับ ว่าพวกเขามากันแบบ 7 คน 7 สไตล์ ประสบความสำเร็จแบบไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียว โดยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าฉลาดเอามากๆ นั่นคือลำดับของการปล่อยผลงาน เริ่มจากฝั่ง member ของฮยองไลน์ที่จะต้องเข้ากรมในเวลาอีกไม่นาน ก่อนจะไปต่อที่มักเน่ไลน์ที่เริ่มปล่อยผลงานอย่างจริงจังกันในปีนี้ มันจึงทำให้อาร์มี่ได้คอนเทนต์จาก BTS อย่างต่อเนื่องกันแบบไม่ได้พัก โดยเผลอๆอาจจะเยอะกว่าสมัยที่ตอนทำกิจกรรมด้วยกันเสียอีก แต่ก็ไม่ใช่ว่าอาร์มี่สายซับ OT7 จะไม่มีคอนเทนต์แบบ 7 คนมาให้แก้คิดถึงกันเลย เพราะก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่ทำให้แฟนๆหายคิดถึงกันโดยเฉพาะ อย่างเช่นการจัดงาน BTS Festa ฉลองการเดบิวต์ครบ 10 ปี ที่มีคอนเทนต์มากมาย และที่พิเศษสุดนั่นคือการปล่อยเพลงใหม่ที่ร้องครบกัน 7 คนอย่าง Take Two
I never felt so young, but you need to sing this song.
แต่ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือข่าวดีที่สมาชิก BTS ทุกคนได้ตัดสินใจต่อสัญญารอบที่ 2 ซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาก่อนที่ฉบับปัจจุบันจะหมดลง 1 ปี ไม่ต่างจากการต่อสัญญารอบแรกเลยทีเดียว ข่าวนี้ก็สร้างความยินดีให้กับอาร์มี่ทั่วโลก เพราะมันหมายความว่าพวกเราจะเห็นพวกเขาครบ 7 คน หลังจากการเข้ากรมรับใช้ชาติกันอย่างแน่นอน สุดท้ายแม้ว่าปี 2023 นี้ เราจะไม่ได้เห็น BTS โปรโมทแบบเต็มวงกันอย่างจริงจัง แต่ก็ยังสามารถพูดได้ว่าอิทธิพลของพวกเขา ยังคงกระจายอยู่ในทั่วทุกที่ของวงการ K-POP รวมไปถึงวงการเพลงทั่วไป และมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่พวกเขาทั้ง 7 คน จะได้กลับขึ้นมาบนเวทีต่อหน้าอาร์มี่ทุกคนนั่นเองครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ